บัดนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายเสริมสุขแก้วเคน ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา <coughs> สมันตาจักวาเรสุอัตคจตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสาสุนันตุสาคโมคาทัง สักขีกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันทาริเควิมาเน ทีเปดัตเตจะคาเมตโรวนะคหเนเคหาวทุมหิเขเต <coughs> ภุมมาจยันตุเทวาชรัตวิสเมยักขาคันธาปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตา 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 <coughs> บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 <coughs> บทสวดสัจจริยาคาถา นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุโตนาโถอาทายาสัพพาปานินังวเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสามโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสาภุปัทวา มหาการุโกนาโถหิตายาสัพพาปานินังวเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสามโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุโกนาโถสุขายาสัพพาปานินังวเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสามโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสูตัง เอกังสมัยังภควา สักเกสุวริติกเบวสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทาจหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิบตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอาตโคจุนังสุทาสานิกนังเทวนังเอตตะโหสี อายังโคภควาสักเกสุวริติกปีวสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิบติตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามายาปิเยนะภควเตนุสังกมยมะสังกปิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภสยมาติ อัตโคตาเทวตาเสยยะทาปีนะพระปิโสสมจิตังวาพาหังปชาริยะปชาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะมสุทาวาเสสุเทเวสุอธิราภกโตปราโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควตังอภิวาเตตมตังเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มาสมโยปวารสมิงเทวกยสมคตาอาคาตมหาอิมังธรรมยังทักขิตายาวสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิโหชมังเทวจิตังอัตโนอุชุมกังสุสารทิวาเนตาหิเขตวาอินทิยานิราคันติปันติตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาอิปริคาอินทาคิทังโอหาจมะเมชาเตจรันติสุทาวิบาราจภูมาตาสุทันตาสุสุนาคาเต อัตโคปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกสีพุทธสกนาเต นาเตขเมสติอภายาภูมิงปหายามานังสังเทหังเทวกยังปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยภูยนาภิกขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสนิปริตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเยปิเทภิกขเวอหิสุงอติตมัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปตนังเอตระมะเยวะเทวตาสนิปริตาอหิสุงเสยยาธาปีไมหังเอตระหิเยปิเทภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิปตนังเอตระมะเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติเสยยาธาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกยังนามามิกิเตสมิภิกขเวเทวกยังนามามิเทสิสมิภิกขเวเทวกยังนามามิตังสนาถาสารังมนาสิกโรธาภาสิเสียไม่เต เอวัมพันติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภวะเอตทะโวจา สีโลกมนุกัสสามียถาภุมมาจยสิตาเจสิตาขีพรังปะหิตตาสมหิตาอุทูสีหาวะสเลนารมาสาภิสัมปุโนโอทานามัสสาสุทาวิรสัมมนาวิตาปิโยปัจเตยตวาวาเนกาปิรตเวตาโตมจิสทธาสวเกสัสสริระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะภิกขโวเตจะตามคโนสุตปาพุทธาสัสนังเตสัมปะยนามุทาสนังอเปเกสตามาตะคุงสาสังสตริงสตังเอเกสัสนังมนุสาธรรมตะคุงอเปเกนันธรรมตะคุงติสาสภาพุทธาอาหุงตันจะสาพังอภิญญายาวากิตวานาจักขุมาตาโตบัญจิสทธาสวเกสัสเนตเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะภิกขโวเยโวหังกิเตสมิคิเนอนุปโสสัตตาสัสสะปยคาภุมากาปิโรตวาอิทิมโตชุติมโตวันนามโตยาสัสสิโนโมทามานาอธิกมุงพีคู่นางสมติงวนัง ชสหัสสะเหมาปตายาคาตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนามโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมติงวนัง สาตาคิราติสัสสะยาคาตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนามโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมติงวนัง อิเจเตโสตหัสสะยาคาตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนามโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายคาตวันนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติงวนัง คุมพิโลราชิโกเวภูรัสสานิเวสนังปิยนังสตาสาสังยคันปราสติคุมพิโลราชิโกโสภกาสมิติงวนังปุรีมัญจาติสังราชาตตารัตโทปัสสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมติงวนัง ทาขีนันจาติสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตัสสาภาโวอินทมานามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมติงวนัง ปาชีมัญจาทิสังราชาวิรูปักโคปัสสสติ นาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโว อินทมานามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นาสมติงวนัง อุตตารัญจาทิสังราชากุวโรตปัสสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นาสมติวนัง ปุริมาทิสังทตาระโททักขินาวิรุณโกปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโรอัตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัตถมระอัทักสุวเนกาปิโรทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจาทิตาสทามายากุเกียนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจากินโนมันตุนิมันตุจาปะระโทโอปะมะโยจะเทวสุโตจะมาตะเรจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะชุมพุทธสาสาเอเตจันเยจราชโนคารปาจาราชูพีโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวานังอาทาคูนาภาสานาคาเวสรัจจกากัมพัสตาอาคูปยคาสายาติปิยามูนาทัตตารัตถจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอรมโนมหานาโคสภคาสมิติวานังเยนะคาเสสหารติทิพัติชาปคีวิจักคูเวหายสาเตวราชปัตตาจิตตาสวนะอิติเตสนามัง อภจตานาคารมาสิสุวัตโทเขมกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิวยันตานาคาสวนะสรปูภูทัง ชีตาวัฏเทนะสุรังอาสาติตาภัตโรวัสวัสเสเตอิทิมโตยาสาสิโนการกัญชามหาปิสมาอสุราธนเวขัสสาเวปาจิตติสุติติจา มหารัโทนโมจีสหสัจปริปุตตานังสาเพเวโลจนามกาสริภริงเสนังราหุตภาคมุงชพโยธานีผัตทันเตภิกขุนังสมติวนัง อาโปจะเทวาปฏิจเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมจยสาสหะเมตตาคุรายกาอาคูเทวายาสัสสิโนทะเสติทัสถากายาสาเพตวานิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง เวนทูจะเทวาสริจะอาจมาจะเทยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปรกิตาเสสุปริสาเทวาชวมคุปรกิตานักขัตตนิปรกิวาอาคูมานวะหกาวสุนังวสุเสโทสโกภคาปรินทโททาเสเทตัสทากายาสาเพตวานิโน อิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง อาทาคูสัพภูเทวาชงวาริวะอริตกาจโรราชจาอุมาปุปกาสิโนวารุณาสาธรรมจาอัจตาจเรชกาสุระยะรุจิระอาคูอาคูวสนิสิโนทาเสเทสทากายาสาเพตวานิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาจิตทาสุอาคูอาคูมโนสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจวาสิโนปะทคามหาปะทคาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสติทัสทากายาสาเพตวนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง สุกาครุมหานาอาคูเวหสาสหะโอทาตะไคห้าปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาคชามิสกาจรสิโน ท่านชังอาคาปุจินโนยติสาอภิวัสติทาเสเททัสทากายาสาเพตวานิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง เคบิดาดุจิตายามากตกาเจรสิโนสัพพิตการามาเชทาจุติตมาจาสวานิมริโนอาคูทาคูปริติมิตาทาเสติทัสทากายาสาเพตวานิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคูนังสมติวนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสาเพตวานิโนนาวันวะเยนะอจุงเยเตสยิตาสหะพุทธาจาติมัคคิดังคตินามาสวังทักเขโมขตลังนาคังชทังเสหิตังสุปรมาปรมาโตจาพุทธอิติมโตสหะสานังกุมารโรติโสจาสปกาสมิติงวานังสัพพรามาโรกนังมหาภาติตติอุปาปโนโชติมโตพิสมากามโมยาสัสสิโสตเทตาอิสระอาคูปันเตกวติโนเตสัญจามาจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสาเพอภิกันเตสิเทเวสพรามาเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกนัสสะมัติยังเอถาคณถาพัตถารักนาพัตมัตโวสัมมันตาปรวาริถามะโวมโกจินังอิทิตถะมหาเสโนกันหาเสนอเปจยีอนินาตรมหัจจาสังตรวานาเพระวังยถาปุสโกเมโคธนายันตุสุจุโกตาทาโสปยวติสัมโยยังวเสตัญจาสาพังอภิญญายาวกิตวานาจักกุมาตาโตมัญจิสัทธาสวเกสัสเรระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโว เตจะตามะครุงสุตวาพุทธาสัสนังวีตาระเคหิปักกมุงเนสังนปิอินสิยุงสัพเพวิสังขามาพยาติตายาสัสสิโนโมทติสหภูเตหิสัพกาเตชเนสุตาหติ อุสุจุลชัยปกรณ์ นะโมเมโพธเตชัสสหรัตนตยาธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยาพระเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจาจตุโรกาปีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจัสพระมาชยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชยธรณิธรณีอุทาทิอุทาทีนาทินาที ชัยยะชยคคนละตนละนิไสนิไลเสนสนามีราชพนรชี ชัยยะชยคัมภีรโสมปีนาเคนทนาคีปิศาจภูตการี ชัยยะชยตุนิมิตาโรคีชัยยะชยสิงกิสุธานบุขชาชัยยะชยบุรุขะสาตาชัยยะชยจปาติราดาขกันโท ชัยยะชยขจคนนตุรงสุกระภุชงสีหพยคติพาง ชัยยะชวรุณขะสาตายิตาชิตาเสนารีปุสินนรดี ชัยยะชยสุขาสุขาชีวีชัยยะชยธรณิตเรตถาจุชัยยา ชัยยะชยธรณีสานตินสทาชัยยะชยมังกราตัญญาภวัคเค ชัยยะชยวรุณยักเค ชัยยะชยรักเสสุรขโพเตชา ชัยยะชยปเมนทาขานาชัยยะชยรัตถิลาสาชัยชัยยะชยปตวิงสัพพังชัยยะชยอนันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะมเหสุโลหโรหรินเทวาชัยยะชยปมาสุราโค ชัยยะชยนาโควิรุณหโควิรูปักโคจันติมาระวิ อินโทจาระตเวโยจักุเวโรวานุโนปิจาอคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทตารตะโกอัทารสะมหาเทวาสิทธิตาปชาอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชยารามโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชยโสทิภวันตุเต เอเตนะโพธเตเชนะโหตุเตชยมังครัง ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสจปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชย ตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคเสยโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวันสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคเสมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาทานคณา นานาคคณามเหสิโน ชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคชยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรปราชิตปัลลังเกสีเสปาตโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุหิตัง สุโนสุโหโตจะสุยิทังพมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังปทัก มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะรพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐารธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุกิตาโหทะสหสปิยาติปิสุนตุโพโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุสินาสาสนังยากจิปตนาเตสังสาเพปุเรตุมโนรกายุทธการเรปวัตสันตุวัดสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังริวัติจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาอรหัง บทสวดธรรมยามัสสุตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิรติเชปเชตวะเนอราเตปิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติภัทเตติเตภิกขุภควโตปัญจัตโสสุงภควาเอตทะโวจา อุปทาวา ภิกขเว ตถาคตังอนุปทาวา ตถาคตังทิตวาสธาตุ ธัมมทิตตาธัมมาริยมตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาโชอาจาปุจติอภิสเมติอภุจิตวาอภิเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุทานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตวาสธาตุ ธัมมทิตตาธัมมาริยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาโชอาจาปุจติอภิสเมติอภุจิตวาอภิเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัตติวิภัชติอุทานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตวาทาธาตุธัมมทิตาธัมมาริยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาโชอชัมปุจติอภิสเมติอภุจิตวาอภิเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัตติวิภัชติอุทานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโมจาภควาอตัมมนาเตภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนามคัมมยานะบัติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งยังมาไม่ถึงยะธาตีตามปะหีนันตังอปาตัญจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันจโดธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตาวิธานุภูหาเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวาจิตตมาตาปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะการเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันติทังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงแต่เดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวัสสังมายามาริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้ มารยปิโนซานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอริยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคุติจะสังเวช อายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนข้าพเจ้าวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอติเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงขรังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวายธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติครั้นคืนแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันจิจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวะหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพปิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัมมตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสโตอคติมยาอิติภควานะโมโพธิสโตอคติมยาอิติภควานะโมโพธิสโตอคติมยาอิติภควา ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทะเรนะภาวตุภูชิตาโสทิงกโรเตหาวิหารมันทะเรเทราชมัชชานวกาจาภิกขโวสารามิกาธารปฏิอุปาสกา คามาจเทสาเนคมาจิสราสัปปารพุตาสุขิตาภวันตุเตชาราหุชาเยปิจาสัมภวาสังเสตชตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสาเพปิทุขสกโรตุสังขายังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราชปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายาจหิตายาจะอัมหิรัคโตสัทธัมโมสาเพปิธัมมาจาริโนวุติงสัมมาปุเนยามะธัมเมอรปเปทิเตปะสนาโหตุสัพพิปาริโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุพุทธิภาวายาสัตตานังสามิทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจาทะยังนิจังรักขันติปูตะกังเอวังธัมเมมราชาโนปะชังรักขตุสาพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุขาปตตาจนิทุขาพยาปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจัมเหหิสัพพตังบุญญาสัมปทังสาเพเทวานุโมทันตุสัพพสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขตุสาพทาภาวนาภิรตาโหนตุขาชตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น และวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอง แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ